มีคนถามผมมาครับว่าหุ้นพื้นฐานดีเนี่ยสำหรับโค้ชโจ้เนี่ยดูยังไง ซึ่งวันนี้เนี่ยวิธีการดูหุ้นพื้นฐานดีสำหรับผมเนี่ยมันไม่ยากเลยนะ ซึ่งจริงแล้วผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นแบบไหนคือหุ้นพื้นฐานดี อย่างเช่นหุ้นของปตท หุ้น AOT หุ้น Advance BBL หรือ SCB เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าไอ้หุ้นพวกนี้คือหุ้นพื้นฐานดี เนึกออกไหมครับ ซึ่งวิธีสำหรับผมถ้าดูง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณย้อนกลับไปดูว่า 10 ปีที่แล้วมันยังอยู่ไหม ปัจจุบันเนี้ยมันยังกำไรอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วไม่พอครับให้คุณดูว่าอนาคตเนี่ยคุณคิดว่ามันจะอยู่รอดไหม ซึ่งหุ้นพื้นฐานดีเนี่ยให้คุณดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วครับว่ามันคือหุ้นพื้นฐานดี หรือถ้าคุณลงลึกเป็นวิชาการหน่อย คุณก็อาจจะดูว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีคู่แข่งเยอะไหม ถ้าไม่เยอะก็หมายความว่าคือมันมีการแข่งขันน้อย เพราะฉะนั้นราคาก็จะแข่งขันกันเรื่องราคาน้อยด้วย กลยุทธ์ก็ไม่ต้องเยอะมาก แล้วไม่พอหุ้นตัวนี้มันมีการเข้ามาของคู่แข่งใหม่ๆเนี่ยมันยากไหม ถ้ามันง่ายก็หมายความว่าอนาคตก็จะมีคู่แข่งใหม่ๆเข้ามาเพื่อแข่งกับราคาเขาเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันถัดไปก็คือคุณอาจจะดูว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย มันมีอำนาจในการต่อรองกับลูกค้าเยอะไหม ไม่ว่าเขาจะขึ้นราคาหรือลดราคาเนี่ย มันผลสุดท้ายลูกค้าก็จะซื้อเหมือนเดิม หรือเขามีอำนาจในการต่อรองกับซัพพลายเออร์เยอะหรือเปล่า อย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยคุณสามารถไม่จ่ายเงินซัพพลายเออร์ได้ไหม หรือว่ากดราคาซัพพลายเออร์ได้ไหม อย่างเช่นธุรกิจที่แบบซื้อของแบบเยอะๆในคราวเดียวอะนึกออกไหมครับ ก็คือก็จะได้ราคาถูกกดราคา แล้วยิ่งซัพพลายเออร์ต้องพึ่งเขาคนเดียวเนี่ยแน่นอนครับเขายิ่งมีอำนาจในการต่อรองเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นไอ้ธุรกิจเนี้ยก็มีโอกาสเจ๊งยากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับคุณต้องเข้าไปดูว่าธุรกิจเนี่ยมันมีกำไรไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ครับก็คือจะเป็นตัวบ่งบอกว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันพื้นฐานดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไปเรียนรู้เรื่องของ Five Force Model ก็ได้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงธุรกิจที่เป็นพื้นฐานดีดูยังไงนะครับ แล้วธุรกิจที่เป็นพื้นฐานดีเอาไปใช้ทำอะไร ก็ให้คุณเข้าใจครับ ธุรกิจพื้นฐานดีก็มักจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามันจะไม่ตายนะครับ หมายความว่ามันจะอยู่รอดต่อไปในอนาคต แล้วก็เติบโตต่อไปในอนาคต เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามันสามารถสร้างกำไรแล้วอยู่รอดแบบยั่งยืนได้ หมายความว่าผลสุดท้ายธุรกิจมันก็จะโตจากสิ่งที่ผมเรียกว่าเงินเฟ้ออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ถ้าคุณลงทุนในธุรกิจแบบนี้ ผลสุดท้ายอนาคตยังไงคุณก็กำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละครับมุมมองของธุรกิจของผมนะครับว่าธุรกิจหุ้นพื้นฐานดีดูยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยถ้าง่ายที่สุดก็คือดูย้อนกลับไปในอดีตเลยครับ ธุรกิจไหนที่มันเติบโตแข็งแกร่งยังอยู่ในอดีตถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับไอ้ธุรกิจแบบนี้ผมเรียกว่าธุรกิจพื้นฐานดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไปดูด้วยครับว่ามันกำไรอยู่ไหม ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนแบบอดีตอยู่จนถึงปัจจุบันแต่ตอนนี้แม่งล่อแร่แล้ว ไม่รู้ว่าจะกำไรตอนไหนแล้วเหมือนการบินไทยอะไรประมาณนี้นะครับคือถ้างบการเงินมันแย่ต่อให้มันอยู่มานานก็แย่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูด้วยว่างบการเงินมันยังกำไรอยู่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือหุ้นพื้นฐานดีในสไตล์ของผมคุณอาจจะไปลองดูก็ได้ครับแล้วผมเชื่อแหละคือถ้าพูดออกมาคุณก็รู้อยู่แล้วครับว่าหุ้นแบบไหนพื้นฐานดีแต่นี่ผมแค่ทำให้มันเห็นมุมมองง่ายๆนะครับว่าหุ้นพื้นฐานดีผมมองยังไงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการลงทุนมันไม่ต้องซับซ้อนครับเพราะฉะนั้นหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับและผมอยากให้คุณเข้าใจครับการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากแค่คุณเข้าใจ แล้วถ้าคุณเข้าใจครับการลงทุนให้กำไรก็ง่ายทีเดียวเพราะฉะนั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ